แรงปรบมือขอให้รวย ขอบพระคุณหลายๆครับ จ้า ใส่ เอฟ ซีน้องเพชรน้องพ่ออยู่ใส่ยกมือสูงๆแน่ เดี๋ยวมือนี้ทำหน้าที่แท้น้องเพชรน้องพ่อยสิมาฮอนเมลอนให้หมูเจ้าเบิ่ง ยินดีต้อนรับเรื่องเข้าสู่คอนเสิร์ต เอ บี เอฟ เมลเบิร์นออสเตรเลีย มีเงินหลายหลายว่าสัน
แม่บอ วันนี้วันนี้วันนี้เอากระเป๋าไว้บักใหญ่มากเลยเลย
ได้ยินว่าทั้งเมลเบิร์นนี่แลกเงินไปกระตาหนึ่งข่อยเอากระสอบมาเลยมือนี้ สมซาสมลือบอ นาห้านนี่คือสิมีแต่คนรวยๆเนาะ รวยบ่รวยซื่อๆที่มือนี้โสดพร้อม
เออ
เดี๋ยว โสดเพราะว่าร้อยผัวมาเที่ยวว่าสั่นผู้หนึ่งว่า ใส่คนอีสานบ้านเฮายกมือสูงๆเนี่ย บ้านเฮามาอยู่หลายเป็นว่าเป็นกำลังใจให้บ่มีหยังมาฝากมาตอนพี่น้องครับเอาเครื่องคิดหอดคิดถึงจากทางฝั่งไทยข้ามน้ำข้ามทะเลมาหาพี่หาน้องเสียงหลองเสียงล่ำในรูปแบบของบอยศรีชัยแล้วก็แอนอรดี ใส่ก่อนเออ ห้องเพลงแล้วก็นอนหลับ โอ้ยข่อยจะสิฟังเสียงหยังก่อนข่อยถามในเจ้าอยู่บ้านใดเจ้าคือเสียงดังแท้ จังหวัดใดก่อน สารคามเขาบอกโพโวเพเวจังสี่ดอก เห็นว่ากระได สาวสาวขอนแก่นนี่บอ พวกน่ะ อามือ เนาะเดี๋ยวบ่ให้เสียเวลาครับพี่น้องช่วงนี้นะอยากให้พี่น้องได้มีความสุขที่สุดเนาะอาจสิมวนหรือมวนบ่พ่อนั่นขึ้นอยู่กับพี่กับน้องทีมควบเมื่อยควบลาไว้บ้านไว้เฮือนมองนีมวนอย่างเดียวหนาเวทีจวดไปครับแอนอรดีแล้วก็บอยศิริชัยจ้า
แสงจันทร์ฉายส่องสะท้อนใจน้องให้หำให้ ผู้บ่าวเมืองน้องคายอายสั่งลืมน้องได้ นั่นกันปีนี้ สิมาพอเบิ่งบังไฟ พญานาคฝากหัวใจไว้อายสั่งลืมไหลลอยให้น้องรอ ออกพรรษาว่าสิมาพอ ลอยให้น้องรอ บ่เห็นหอ ใน
เสียง
นับมือถ้าออกพรรษาสิมาพอคนเคยฝากหัวใจคุณพ่อไปใส่ในวันสงกรานต์เดือนเมษาที่ผ่านมาก็ยังไม่นานไอ้พาไปนั่งงานบังหมอลำที่วัดโพชัยแต่พอกันไม่ให้มาเจอออกพรรษาจากวันนั้นเป็นต้นมาได้คุยกับอายทางเฟซทางออนไลน์พอหาทุกวันจนน้องนั้นได้หากับใจได้มือพบาเงียบหายหรือว่าอาย นั่นเป็นเดียว
เสียงเสียง
น้องตั้งตารอน้องมือออกพรรษาเป็นอย่างอายจะมาว่าด้วยข้าอยู่ลองลองผู้สาบาคาคืนนี้หัวใจหมดบอกยังบังบังไฟพญานาคแล้วน้ำตาน้องฟังเป็นเสียงคนร้องแต่ตัวน้องจักน้องน้ำตา